สวัสดีครับผมแอดมินสวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับผม ครับผมพี่น้องช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงนะครับผมพี่น้องอากาศก็เย็นลงนะครับผมพี่น้องก็ขอให้พี่น้องเฮานะครับผมใส่เสื้อผ้าหนาๆนะครับผมเนาะเพื่อร่างกายสิได้อบอุ่นนะครับผมเพื่อร่างกายสิได้แข็งแรงนะครับผม ครับผมพี่น้องนะครับผมแอดมินกับประเดเลขของปูสามแปดแปดมานะครับผมปูให้มาไม่เยอะนะครับผมเป็นเลขหวยสามตัวนะครับผมกับเลขสองตัวนะครับผมท่านให้มาไม่เยอะแอดมินก็ได้มีโอกาสจะมานำเสนอพี่น้องนะครับผมสำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับผมเพื่อจะเก็บไว้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคลอตเตอรี่นะครับผมพี่น้องในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับผม เป็นเลขหวยครับปูสามแปดแปดเป็นเลขหกศูนย์สองนะครับผมพี่น้องแล้วก็เลขห้าสามสองนะครับผมสำหรับเลขสามคู่นะครับผมเลขสองคู่นะครับผมปูให้มาสี่สองนะครับผมแล้วก็สามสองนะครับผมพี่น้องแล้วก็หนึ่งหนึ่งนะครับผมพี่น้องแล้วก็หนึ่งสองนะครับผมพี่น้องนะครับปูให้มาเพื่อเป็นแนวทางครับในการเสี่ยงโชคลอตเตอรี่ปูก็มั่นใจมากครับผมบอกว่ามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมมาแน่นอนนะครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่บ่สนใจนะครับผมก็กดเลื่อนผ่านได้นะครับผมบ่ว่ากันนะครับผมสำหรับพี่น้องที่สนใจนะผมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมพี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนแอดมินในเด้อนะครับผมเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้องก็ขอบคุณพี่น้องนะครับผมที่เขามารับชมนะครับผมก็ขอให้พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณนะครับผมในการรับชมนะครับผมพี่น้องก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผมก่อนจะออกไปก็อย่าลืมกดติดตามนะพี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนแอดมินในเด้อนะครับผม นะครับผมเพื่อสิได้เป็นกำลังใจแอดมินมานำเสนอเป็นแนวทางนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมแอดมินก็ขอให้พี่น้องโชคดีทุกท่านนะครับผมอยู่ดีไม่แห้งทุกขู่ทุกคนนะครับผมสำหรับมื้อนี้แอดมินก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ